ทุกคน เดี๋ยวเราจะเดินออกจากร้านตั้งฮะเส็งซึ่งเป็นร้านเลื่องชื่อข้าวหมูแดงข้าวขาหมูข้าวหน้าเป็ดต่างๆเนี่ยนะครับจะเดินออกไปแล้วจะเลี้ยวไปวัดพระปฐมเจดีย์กันเลยเนาะเดี๋ยวเราจะเดินไปนะครับเดี๋ยวจะนำไปว่ามันไม่ได้ไกลกันเลยแล้วก็เดินมาจากโรงแรมจันทราเพลสก็ไม่ไกลจากที่พักมาที่นี่มาหาของกินนะฮะอยู่ติดกับตลาดสดใกล้กับสถานีรถไฟแล้วก็องค์พระปฐมเจดีย์นะครับซึ่งช่วงนี้มีงานนะครับเดี๋ยวเราจะเดินไปนะครับจ้าเดี๋ยวเราจะออกจากร้านตั้งฮะเส็งนะครับไปไป เลี้ยวซ้ายเนี่ยจ้ะจะเห็นบรรยากาศ เลี้ยวซ้ายก็จะไปองค์พระปฐมเจดีย์ทุกคน บรรยากาศนี่มะตงมะตูม บรรยากาศทุกคนนะครับ ร้านเนี่ยจะหายากมาก นะฮะถ้าเกิดไม่สังเกตดีๆนะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยหาอยู่กันแบบ บรรยากาศ ไม่ยากเลยเพราะว่านี่ไงออกมาก็จะเห็นองค์พระ เห็นไหมทุกคนจากร้านตั้งฮะเส็งที่เป็นก๋วยเตี๋ยวเป็ดอร่อยข้าวมันไก่เอ่อแต่ไม่มีข้าวขาหมูเนาะอยากให้มีข้าวขาหมูจังเลยอ่ะ นะครับนี่ของกินของฝากจากทุกคน นี่องค์พระนะครับเรากำลังจะเดินไปงานกันงานก็คงจะเริ่มแล้วแหละตอนนี้ นะครับ องค์ใหญ่มากทุกคน นะครับ นี่คือตลาดสดนะครับ ลำยงลำไยละมุดเพชรบุรีก็มา นี่จ้า นี่เรียกว่าต้องใจกลางเมืองจริงๆเนาะ แต่ว่าเป็น จังหวัดที่มีพระอยู่ตรงกลางเมืองจริงๆตรงนี้เลย นะครับ ถ้าเกิดออกไปทางด้านตะวันตกสถานีรถไฟก็จะเป็นที่พักจันทราเพลสร่มรื่นมากอยากนอนอยู่แต่ในโรงแรมไม่อยากไปไหนเลยทุกคนตรงนั้นก็จะมีที่กินเยอะจะไม่ไกลจากวังจันทร์นะฮะพระราชวังจันทร์ ใช่ไหม จันทร์ใช่ไหม เอออะไรนะเขาเรียกจันทร์อะไรนะถ้าวังจันทร์นี่มันพิษณุโลกสิถ้าอยุธยานี่เขาเรียกว่า อะไรจันทร์นะเดี๋ยวก่อนลืมนะดูซิทุกคน ตำหนักจันทร์หรอไม่ใช่ น้องตรงนั้นเขาเรียกว่าอะไรจันทร์นะ ตำหนักจันทร์หรอ อ๋อสนามจันทร์สนามจันทร์เออผมจะกลับแบบตำหนักจันทร์ที่พิษณุโลกเพราะพิษณุโลกจะมีตำหนักจันทร์ไงอันนี้สนามจันทร์อ๋อใช่สนามจันทร์จ้ะ ใช่ตรงเข้าไปทางตะวันตกทางนู้นเลยไม่ไกลนะจ๊ะเห็นไหมตำหนักจันทร์นั่นของพิษณุโลกนะจ๊ะทุกคนเป็นแหล่งกำเนิดพระนเรศวร นะจ๊ะเดี๋ยวเราจะไปนมัสการ ใช่ไหมพระร่วงใช่ไหมเขาเรียกว่าพระร่วง พระร่วงโรจนฤทธิ์หรือเปล่าจ๊ะ ไม่เคยมามาครั้งแรกอ่ะ นี่ไงข้าวหลามนครปฐม
เอาเชิญนะจ๊ะคุณพี่คุณป้าคุณน้า
นี่คือ งานนมัสการองค์พระปฐมเจดีย์ห้าถึงสิบสาม
ก็เร็วเหลือเกินครับวันนี้เป็นวันที่หกของงานแล้วจ้ะ
มีกิน นะจ๊ะ อย่างนี้ดูสิ
เป็นวันที่หกของงานแล้วไปไหนเพื่อน
เจดีย์งานกาชาดก็มาเบาๆนะจ๊ะ
จ๋า
นี่ฝรั่งขับ
แม่วาง
คิดอะไรขอสมความมุ่งมั่นปรารถนา
รถจะชนเราหรือเปล่าจ๊ะ
ตาไว้ให้
อยากได้เงินร้อย
ยี่สิบบาท
ใส่บาตรจ้า
รับพระด้วยครับเข้ามารับ
องค์พระปฐม
ขอบคุณจ้
พระเข้ามาใกล้ๆครับ
เจดีย์
า
เข้ามาใกล้
ด้านนี้กันก่อน
ขอบคุณครับ
มาร่วมกันบูชา
ๆอ่าแบมือเลยครับเดี๋ยวค่อยโทรเดี๋ยว
ผ้าไตร
ขอบคุณครับ
ค่อยตู้
เชิญทางด้านนี้ก่อนนะจ๊ะคุณพี่ผู้หญิงก็ดีคุณพี่ผู้ชายก็ดี
อาเชิญนะจ๊ะเชิญจ้ะ ตักบาตรร้อยแปดตั้งจิตอธิษฐานครับ
ก่อนจะไปใกล้จะกลับ
ตั้งนะโม
จ้าทุก
ครับ
สามจบแล้ว
คน
ก่อนจะไปใกล้จะกลับเชิญทางด้านนี้กัน
อธิษฐาน
พระจ้าทุกคน
สัก นิดเถอะจ้ะ
ทำบุญไปนะครับ
ติดพุ่มผ้าป่าแล้วแต่ศรัทธานะจ๊ะแล้วแต่ศรัทธาจ้ะคุณพี่ผู้ชายจ๋า อ่าแล้วแต่ศรัทธาของท่านมาบูชาติดพุ่มผ้าป่า
ครับ นี่งานเริ่มแล้วนะครับกลางวันแสกๆจ้ะทุกคน
เป็นผ้าป่าเสริมราศีจ้ะเป็นผ้าป่า
นี่นะครับใครจะมา งานองค์พระปฐมนมัสการองค์พระปฐมนะจ๊ะอุ้ยไม่อยากจะเดินเยอะนะจ๊ะเดี๋ยวจะต้องไปกินก๋วยเตี๋ยวเป็ดต่อที่โรงแรม
อ่าจะเป็นใบสีเขียวสีอะไรก็
นะจ๊ะ
ขอพึ่งบารมีหลวงพ่อ
เอามาทางนี้กันก่อน
นะ มีหาความสุขไปไหนก็แล้วแต่
ทุกคนครับนี่คือต้นจันทร์ที่ในหลวงรัชกาลที่สิบทรงปลูกไว้ ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ นะครับ ทุกคนเป็นต้นไม้ที่สวยมากดูใบดิ โอ้โหนี่ท่านมาปลูกไว้เมื่อ ยี่สิบห้า ปีที่แล้วนะครับทุกคนบนองค์พระปฐมเจดีย์นะครับแล้วนี่ต้นอะไรเอ่ย ต้นมะ มะฮอกคานี หม่อมเจ้าเอิบนะครับปลูกเมื่อตามเสด็จพระราชดำเนินในหลวงรัชกาลที่ห้า เมื่อปีรศหนึ่งสองสามนะโหนี่มะฮอกกานีสวยมากเลยทุกคนดูดิ ดูลำต้นเป็นอย่างนี้เลยทุกคน นี่ฮะองค์พระปฐมเจดีย์อยู่ตรงนี้เลยนะครับขึ้นมาข้างบนเห็นไหมครับทุกคน นี่ครับทุกคน
ฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นอีกที่หนึ่งมีวิกธาตุ
บาร์บี้น่ารักจังเลยอ่ะ
นะสามแผ่นดิน นะก็อยู่ด้านในก็มีพานพุ่มดอกไม้
หรอเลือกไม่ถูกไงเดี๋ยวไว้มีโอกาส
นะให้ท่านได้ไปกราบไปไหว้ไปสักการะ
ตอนตายแล้วน้ำตาเนี่ยท่วม
สวยครับทุกคน
ทุกท่านทราบข่าวท่านก็มา
วัด เป็นร้อยป่ะ
นี่คือต้นราชพฤกษ์นะครับที่พระพันปีหลวงปลูกเมื่อปี สองพันห้าร้อยสอง นะครับทุกคนต้นราชพฤกษ์นะครับ ดูต้นใหญ่ไหม
อ่าเชิญจ้า
นี่ครับเห็นองค์พระปฐมเจดีย์ด้วยอยู่เบื้องหลังนะครับ
ลูกไหนดี อ่าลูกใหญ่ลูกใหญ่แล้วครับ
อยู่ข้างบนนะครับทุกคนครับขึ้นมาก็จะเห็นร้านค้านี่เราขึ้นมาสูงเหมือนกันนะเนี่ยสูงนะ สูงจากพื้นดินธรรมดานะทุกคนก็เลยเห็นองค์พระแบบ ไม่เต็มองค์